เปรียบเทียบ Ford F-150 Lightning กับ Tesla Cybertruck ใครคือรถกระบะไฟฟ้าที่เจ๋งกว่ากัน เมื่อไม่นานมานี้ครับ Ford เปิดตัวรถกระบะรุ่นแรกของค่าย F-150 Lightning ซึ่งสามารถทำระยะทางต่อการชาร์จเนี่ยได้ไกลสุดถึง 482 กิโลเมตรครับ แล้วก็นอกจากนี้รถกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์เจ๋งๆ มากมายครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือระบบสำรองไฟอัจฉริยะ Ford Intelligent Backup Power ครับ ซึ่งมันจะทำให้กระบะ F-150 Lightning เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเครื่องสำรองไฟขนาดใหญ่ครับ จ่ายไฟให้บ้านของเราเนี่ยต่อเนื่องได้นานสูงสุดถึง 3 วันครับ แต่มีเงื่อนไขว่าเราจะต้องใช้ไฟเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณวันละ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อ Ford ตั้งใจทำตลาดรถกระบะไฟฟ้าเนี่ยคู่แข่งคนสำคัญของพวกเขานั่นก็คือ Tesla Cybertruck ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ครับ และในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจึงอยากนำรถทั้ง 2 รุ่นนี้มาเปรียบเทียบกันดูครับว่าทั้ง Ford F-150 Lightning และ Tesla Cybertruck เนี่ยจะมีจุดเด่นอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ขอเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการออกแบบแล้วก็การใช้งานครับ Tesla Cybertruck เนี่ยเปิดตัวออกมาด้วยดีไซน์ที่สะดุดตาครับ แล้วก็อีลอน มัสก์เนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่านี่คือการเปลี่ยนโฉมของรถกระบะในรอบ100 ปีเลยก็ว่าได้ครับ ตัวรถออกแบบไม่เหมือนกับรถกระบะทั่วไปครับ มีการเอาวัสดุคุณภาพสูงมาใช้ในการผลิต ไม่ว่าจะเป็นตัวถังอลูมิเนียม เกรดเดียวกับยานของ SpaceX ครับ มีความหนามากถึง 9 นิ้ว แล้วก็สามารถกันกระสุนได้ นอกจากนี้ครับยังมีกระจก Tesla Armor Glass ที่ทนแรงกระแทกครับ แม้ว่าคุณจะทิ้งลูกเหล็กหนักๆแบบนี้นะครับ ลงมาจากที่สูง Tesla Armor Glass ก็จะไม่เป็นไรครับ แต่ทว่าในการเปิดตัวมันก็อาจจะมีการผิดพลาดกันได้เล็กน้อยไม่ว่ากันครับ ส่วน Ford F-150 Lightning ครับ ดีไซน์โดยรวมยังคง DNA ของ Ford F-150 เอาไว้ แต่ว่ารายละเอียดในบางจุดเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับรถยนต์ไฟฟ้า ยกตัวอย่างเช่น กระจังหน้าพร้อมไฟ LED แบบ U-shape ครับ แล้วก็ไฟท้ายที่ดูออกจะล้ำๆหน่อย นอกจากนี้นะครับในงานเปิดตัว F-150 Lightning ครับ Ford ยังเลือกแสดงให้เห็นถึงความอเนกประสงค์ของรถกระบะไฟฟ้าคันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของด้านหน้าที่มีความจุมากถึง 400 ลิตร ซึ่งขนาดพอๆกับความจุด้านหลังของ C-Class ครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างรอบคันแบบ 360 องศา ฝากระบะท้ายที่ตอบโจทย์การใช้งานรับเหมาโดยเฉพาะครับ แล้วก็ช่อง Power on board ที่จะอยู่ทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง สามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาเสียบชาร์จไฟกับตัวรถได้เลย แล้วก็ไฮไลท์อย่างที่เราบอกไปครับ ระบบสำรองไฟอัจฉริยะ Ford Intelligent Backup Power ครับ ซึ่งระบบนี้นะครับจะทำงานร่วมกับที่ชาร์จตัวใหม่ของ Ford ครับ คือเมื่อเราชาร์จรถไว้ที่บ้านนะครับ แล้วก็หากเกิดไฟดับขึ้นมากระทันหันเนี่ย รถของเราครับก็จะเปลี่ยนหน้าที่กลายเป็นเครื่องสำรองไฟครับ ซึ่งทาง Ford เขาเคลมไว้นะครับว่าถ้าเราใช้ไฟเฉลี่ยประมาณ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อวันเนี่ย รถคันนี้จะสามารถสำรองไฟให้กับบ้านของคุณได้นานต่อเนื่องถึง 3 วันเลยทีเดียวครับ ซึ่งลองเปรียบเทียบกันในวันเปิดตัวของ Tesla Cybertruck นะครับ ฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยเราไม่เห็นจากทาง Tesla เขาพูดถึงสักเท่าไหร่ครับ นอกไปจากวัสดุล้ำๆแล้วก็จะมีช่วงล่างที่สามารถปรับระดับความสูงได้ แล้วก็ฝาท้ายที่เลื่อนออกมาได้เพื่อให้ง่ายต่อการขนของเท่านั้นเองครับ และต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของขุมพลังครับ Ford F-150 Lightning จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อครับให้พละกำลังสูงสุด 563 แรงม้า และก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,050 นิวตันเมตรครับ สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 60 ไมล์เนี่ยหรือว่าประมาณ 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับได้ภายใน 45 วินาทีเท่านั้น ส่วนความสามารถในการลากจูงนะครับสามารถลากน้ำหนักสูงสุด 10,000 ปอนด์ครับหรือว่าราวๆ 4.5 ตัน ทางด้านความจุของแบตเตอรี่ครับ Ford ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขออกมานะครับแต่เขาบอกว่ากระบะไฟฟ้ารุ่นนี้จะสามารถทำระยะทางต่อการชาร์จเริ่มต้น 370 กิโลเมตรครับแล้วก็สามารถเพิ่มได้สูงสุดเป็น 482 กิโลเมตรครับ ทีนี้เราลองมาดูที่ Tesla Cybertruck กันบ้างครับ แม้ในงานเปิดตัวนะครับอีลอนเนี่ยเขาจะไม่ได้พูดถึงตัวเลขพละกำลังออกมาแบบตรงๆนะครับว่ามอเตอร์ของ Tesla Cybertruck เนี่ยมันมีแรงม้าเท่าไหร่แล้วก็แรงบิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่จากสเปคของรุ่นท็อปก็ถือว่าจัดจ้านมากๆครับเพราะว่าในรุ่นท็อปเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อครับสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 96 กิโลเมตรครับได้ภายใน 2.9 วินาทีเท่านั้น แล้วก็ความสามารถในการลากจูงน้ำหนักเนี่ยสามารถลากจูงได้หนักถึง 14,000 ปอนด์ครับหรือว่าราวๆ 6.5 ตัน ส่วนระยะทางต่อการชาร์จในรุ่นท็อปสุดทำระยะทางได้มากถึง 804 กิโลเมตรครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบในด้านของขุมพลังนะครับตัวเลขเนี่ยมันบอกเราชัดเจนครับว่า Cybertruck สามารถทำออกมาได้ดีกว่าเห็นๆ และสุดท้ายครับนั่นก็คือเรื่องของราคา Ford F-150 Lightning เปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรุ่นเริ่มต้นเคาะราคาอยู่ที่ 39,974 ดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งถ้าหากคิดเป็นเงินไทยโดยที่ไม่รวมภาษีนำเข้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 1.25 ล้านบาทครับ ส่วนรุ่นท็อปครับตั้งราคาขายไว้ที่ 90,474 ดอลลาร์สหรัฐครับหรือว่าประมาณ 2.8 ล้านบาท โดยจะพร้อมจำหน่ายอย่างเป็นทางการในปี 2022 นี้ครับ จากทั้งหมดที่เล่ามานะครับก็คงจะเห็นถึงความแตกต่างระหว่าง Ford F-150 Lightning กับ Tesla Cybertruck แล้วใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งในความคิดเห็นของเรานะครับคิดว่ารถกระบะไฟฟ้าทั้งสองค่ายเนี่ยก็ต่างมีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันออกไปครับ หากใครอยากได้รถกระบะที่เน้นการใช้งานแบบครบๆฟังก์ชันตอบโจทย์เนี่ยก็อาจจะไปที่ F-150 Lightning ครับ หรือถ้าหากว่าคุณเป็นคนชอบรถกระบะดีไซน์แปลกๆเน้นอัตราเร่งจาก0ถึง100ที่เร้าใจเนี่ย Tesla Cybertruck ก็อาจจะเป็นคำตอบครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับท้ายที่สุดแล้วการที่จะบอกได้ว่าใครคือผู้ที่จะประสบความสำเร็จในตลาดรถกระบะไฟฟ้าเนี่ยก็คงต้องให้ยอดขายเป็นตัวตัดสินครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับถ้าหากว่าเลือกได้1คันอยากจะเป็นเจ้าของรถกระบะไฟฟ้าคันไหนระหว่าง Ford F-150 Lightning หรือว่า Tesla Cybertruck คอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอเรื่องราวยานยนต์สนุกๆแบบนี้หรือว่าอยากติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ข่าวการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับได้ทั้งทางช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook Fanpage MagCarZine.com ข่าวสารยานยนต์ให้คุณรู้จริงก่อนใครอย่าลืมนะครับ